อยู่ไหนเนี่ย
วันดู
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
น้า
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บินครับ
โต้ว่าไง
ขอพี่หลงนะครับพี่
มากับพี่จู
ต้องมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
พี่หลงไม่เหมือนเข้ามาแล้วนะแต่ไม่รู้ไปไหน
ทำไมดูพูดกับหมาแบบเนี้ย
น่าจะไม่อยู่ครับตอนมีอะไรเหรอ
ก็ต้องมีชีวิต
แลกเงินแดงครับ
ทำอะไรวะ
อ๋อเราต้องรอครับจะได้ไปทำเรื่องสปอร์ตอยู่
ครับจูทำอะไร
ผมกำลังไปเนี่ยหาของครับบอดเขียวพี่
อีดอกฟอโต้มไปไกลเดี๋ยวกูจะคุยกันนะ
ป้าป๋าคะ อุ๊ยป้าป๋าเครียดอยู่
ไงพี่
พี่บินมีข้าวแบ่งขายไหมคะ
เปิดหมวกกระซิบนายได้ยินไหมครับ
บินนี่อยู่ไหม
นะครับ
บินนี่
เปิดหมวกกระซิบ
ไม่ได้ใส่หูฟังไม่อยู่อ่ะ
นะครับนะ
เธอ
หนูมีข้าว
แบ่ง
เห็นไอ้
ได้
คนเมื่อกี้ไหมหลานน้าเหรอครับคนชื่อโฟโต้อะไอ้นั่นตัวสูบเงินเลย
แบ่ง ได้ไหม
ต่อได้
930 930
มันสูบเงินโคตรเก่งอ่ะ
ทำงานได้ไง
มันคุยกับใครมันสูบเนี่ยโคตรเยอะเลยนะ
ออกมาเลยไวถูกไหมพี่
จริง ๆ ครับ
พี่ดูตัวมันนี่
ถ้าเป็น
สูบผู้ชายเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
และ
คุยกับใครก็เจอปุ๊บขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยเป็นแสนสองสามแสนนะครับ
พ่อฉันเป็นอะไร
ตัวเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
คนชื่อโฟโต้ใช่ไหมครับเนี่ยคนเนี้ย
เมื่อกี้เท้าแบบว่ายังมีชีวิตอยู่อยู่เลย
เหรออ่ะคุณหรือเปล่า
ครับ
คุณโอ้โหเอาป่าเอ้าทำไมรถมันเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่ะฮัลโหลหรือโทรหาเขือดีกว่าวันนี้สูบตังค์ได้กี่คนแล้ว
นะครับน้าดูหล่อขึ้นป่ะครับเนี่ยช่วงนี้
ดูเขาหนูคิดว่าเขาน่าจะยุบแก๊งนะ แก๊งสุดน้ำเงินน่ะหนูว่าเขาน่าจะอยากยุบแล้วแหละ
โหเท่มากเลยอ่ะ
ครับ
สูตรอะโคตรเท่
ครับนะ
จริง
โต้มันถามว่าแก๊งสูตรน้ำเงินอยากยุบแล้วเหรอ
อะไรครับ
หนูเห็นเขาพูดตั้งแต่ขึ้นแก๊ง2 วันแรกนะว่าอยากยุบแล้วอ่ะ
อะไรครับ ตัวสูบเงิน วันนี้ได้มากี่บาทแล้วล่ะ
ถ้าไม่ได้สักบาทเลยอ่ะว่าแต่มีตังค์ปะ
เห็นไหมไอ้แกะสายสูบ
นะครับ ขอลองรถน้าหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ขออนุญาตครับ
สูบอิ่มแล้วนี่
อย่าไปลองเลย มันใช้ไม่ได้ไม่ค่อยดีหรอก ใช้ไม่ได้จริง วิลลี่บอก
อะไรอะอะไร
อันนี้ที่มาแลนด์เขียวบ่อยๆนี่คือจะจองแลนด์เขียวเหรอคะหรือว่าอย่างไร
อ๋อไม่ครับมาแลกเงินครับมาแลกเงิน
อ๋อ นึกว่าแบบสุดอะไร
แต่ว่าเจอ
น้ำงินแลนด์เขียว
แต่ว่าเจอตัวสูบเงินอาจจะไปก่อนเดี๋ยวก็มาใหม่
ไอ้เหอะ
มีร้านหมด
อยู่ไปก็แบบไอ้ง่าแดก
มีร้านหมดร้าน ขนาดคนเป็นหมอยังบอกผมแตะก่อนมี3M อะผมถามว่าเหลือเท่าไหร่ บอกเหลืออยู่700,000ไปไหนหมด
มันซื้อโดดมันซื้อโดดโอ้ย
เออซื้อรถเหรอดูไม่ใช่ไปสูบเขาเหรอ
สภาพนะไม่ใช่มึงนะ
โต้ทำไมเองทำแบบนี้
เขา ยอมได้ไงให้เด็กด่าคนเราอ่ะ
ครับนะ
ตอนเมียมา
โอ๊ยโอ๊ย
เมียมาจะพาไปเชียงใหม่
ไปครับ ฮัลโหล ทำรู้จักคนนี้เป้าเนี่ย
ตอนไปขี้มาเหรอ
ใช่ใช่อันนี้ตัวสูบเงินนะระวังนะ
เอาซัมมี่ซัมมี่จ้า
สวัสดีค่ะ
อย่าแก๊งก็ยุบแล้วนี่ไปดูแลแก๊งเหอะ
สวัสดีครับต๊อดตัวแหลมบายแหม่มจุกรู
ใบแม่มจุกกู้แม่มึงอ่ะ รู้จักไอ้เขือป่ะจำไอ้เขือได้ป่ะ
ขอจะได้อยู่
เขือ NPR เหรอ
ใช่
จำได้
ตอนแรกอะไอ้เขือเติมกาชามา20,000มั้งมีเงินอยู่ในตัวประมาณ 7-8M อะ มันบอกมันมีไม้มันบอกจะขึ้นไม้แดง
มันขึ้นหมดแล้วมันมีทั้งไม้มีทั้งปืน
อะไรครับอะไรครับ
มันขึ้นหมดแล้วอย่าง
ก่อนมันจะขึ้นอีกครับก่อนมันจะขึ้นอีก
มันจะขึ้นอะไรสภาพอย่างเขือมีอะไรให้สูบฮะ ถามจริงเหอะ
ก็มันไม่มีหรอก แต่ว่ากล่องเตรียมอาวุธมันหายไปอ่ะมันบอกแค่นั้นแหละรู้ๆกันอยู่
มันก็ตีของมันดี
แฟน
ครับนะ
พี่บิน
ไม่อยากแทงเลยแลน
พี่
แต่ที่อื่นกูจะยิงแม่งด้วย
น่าจะมีเท่าเดิมว่ะกูว่า
บวกกับซิมนะ
ไม่มีเพิ่ม
วันนี้ตัวสูบเลย
ไม่น่า
ระวังให้ดี
อะไรไปว่าเขาสูบเฉย
ไอ้เขือเขาเล่าให้ฟัง
ไหวปะล่ะ
พี่ระวังเขาหน่อยนะเขาแบบว่าคนไม่ค่อยดีอ่ะ
ไหว
เขาเป็นคนไม่ดีอ่ะ
ถ้ามัน
ซัมพี่ขอเบอร์เจี๊ยบหน่อยสิได้ไหม
เจี๊ยบได้ครับ
จิ๊บเจี๊ยบน่ะ
จิ๊บเจี๊ยบ
แป๊บนึง
แม่แขน เขืออยู่แบบว่า
สวัสดี
76780ครับ
ไอ้กูบอกเขือว่ากูอยู่กับใครนี่เขาจะวางสายกัน
มันไม่วางดอก
สวัสดีครับใช่ครับ
อาจู
ครับสิริ
โอ้โหเสียงเปลี่ยนมากเลยอ่ะดูแบบเดี๋ยวนี้แบบไปทำเส้นเสียงมาเหรอหรือว่าอย่างไร
คือใครวะ
โอ้
คุณว่าอาจู
ไม่อยู่อ่ะจิ๊บจิ๊บไม่อยู่เนี่ย แม่ค้าขายข้าว
บอดเขียวราคามันขึ้นใช่ไหมพี่ตอนนี้
มันเข้าเมืองไงวะฮัลโหลเขือ
ฮัลโหลพี่
ไอจูมึงลองขับรถนั้นหนิกูดิ
อยู่ไหนมาหาพี่แลนแดงไอ้แลนเขียวหน่อยดิมาเอาตัวสูบไปหน่อยดิ EP 1เนี่ย
มึงไปขับเลย
ใครอ่ะ
เอาใช้กล่อง
อ้าวจำไม่ได้เหรอ
เองหรือเปล่าเองไปหรือเปล่า
อะไรนะ
น้องโฟโต้เหรอ
เอ้าน้องเขือรู้ได้ไงอ่ะ
ก็พี่ชายพูดอย่างนั้นน้องเขือก็รู้จี
ว้ายล่าสุดเป็นหลอกหมอ หมอมีเงิน 4M อยู่เหลืออยู่700,000
โอ้โห
เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าไปซื้อน้องมาซื้อรถไปซื้อ C8 มา
รวยด้วย
มึงมาหาพี่แรงเขียวดิน้องเลิฟตอนนี้นะ
พี่โอเพชรอยู่กัน
โอเพชรอะไรวะเออรีบมารีบมาพี่รอมาออกมาก่อนตอนนี้เลย มาดูตัวสูบ เดี๋ยวให้มึงอายเลยแหละโฟโต้
ตอนรถซัมเมอร์หายอ้าวใครขับรถซัมไปวะ
ไม่ลงไม่ยอมร้องอ่ะ
เสียงสองเสียงสามด้วย
เสียงสองเสียงสามนี่ก็เสียง
อะไรดูนะดูนะไม่จะพูดอะไรอ่ะ
คุณว่าอะไรหรอ
มันพูดเถอะ
เออ
พี่สาวคิดดีเยอะเหรอ แบบว่าคิดใหม่ก็ได้นะ แบบว่าคิดใหม่ก็ดีนะเขาแบบไม่ดีหรอก
ต๊อดมึงระวังนะต๊อด
ครับนะ
กูโดนหลานกูด่านะ กูด่ากูปากหมาด้วยนะตะเกียบ
เอาก็เพื่อนดูรองเท้าหนูอ่ะ
ให้ผมกระทืบไหมล่ะคุณนะ
โอ้ยอย่าเลย แป้นไปเถอะปะแป้นอ่ะ แป้นไปไหนแล้ว
เฮ้ยขออนุญาตโทรหาไอ้เขือกำลังมาครับ
นะครับผมว่าพี่บิลลี่น่าจะเอา
หาหมอน็อตดีกว่าวะเหลือเงินไหมเนี่ย
เอาอะไรข่าวใช่ไหมพี่
โทรหาหมอน็อตดีกว่าเว้ยไม่รู้อ่ะฮัลโหลครับหมอน็อต
ฮัลโหลครับ
จำได้ไหมครับเนี่ยเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ครับหมอน็อตเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ยในบัญชี
เหลือเงินคือยังไงครับเหลือ
เงินในบัญชีอยู่เท่าไหร่ครับ
ต่อก็ไปแกล้งน้อง
มีอยู่ตอนนี้มีอยู่900,000ครับ
โอ้มีเพิ่มมา900,000แล้วเหรอ
ครับใช่ หมอเพิ่งซื้อไอ้นี่ไปอ่ะหมอเพิ่งซื้อ C8 ไป
อ๋อไม่ใช่โดนสูบไปเหรอครับ
อ๋อยังครับยังไม่ได้โดน
ระวังนะระวังนะยังใช่ไหมระวังนะ
ครับยัง
ระวังตัวด้วยเชื่อผมยัง
จริงๆระวังตัวด้วยพี่ซัมเมอร์ระวังตัวด้วย
ผมเป็น
คิดใหม่ก็ดีนะคบคนดีๆ
โดนสูบเหรอครับหรือว่าไงนี่
ผมเคยโดนสูบครับน้องน้องคนชื่อเขือก็เคยโดนสูบครับ
ก็ไม่ดี
อ๋อเคยโดนเหมือนกันใช่ไหม
แบบว่าเขาเป็นตัวสูบเขายังไม่เคยให้ตังค์หนูสักบาทเลยอ่ะหนูไม่เคยได้ตังค์จากเขาสักบาทเลยอ่ะบอกว่าตัวเองเป็นรุ่นใหญ่แต่ไม่เคยให้ตังค์เลย
อะไรนะครับ
พี่ เบอร์ผมเหรอ RCC 603พี่
อะไรนะหมอว่าไงนะ
จากแกล้ง
นี่หมอจะไปนี่ครับเสียสละอาชีพเพื่อตอบหมอครับตอนนี้
หมอไปเสียสละชีพกันไหนครับ
อ๋อเสียสละอาชีพว่าให้แบบว่าให้หมอยศน้อยเขาสอบกันตอนนี้
หมอยศน้อยสอบกัน
ใช่ครับสอบขึ้นเลื่อนยศนะ
เก็บเงินไว้ดีๆนะใครขอก็อยากให้ได้ช่วงเนี้ย
ครับ
มันหายาก
พี่ดูแล
ให้เขาหัดทำงานทำการบ้างใครจะขออะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลครับแม่แหม่ม
อันนี้คือพูดถึงใครหรือเปล่าครับนี่
ตอดแกล้งเด็กครับแม่แหม่ม
อันนี้ไม่ค่อยได้เจาะจงใช่ไหมอันนี้
ครับแม่
เบล
แม่จัดการหน่อยครับแม่
มึงมาเอาดูพี่มึงไปนี้
ครับแม่ครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับไปเจอกันครับคุณต๊อตติเดี๋ยวเนาะ
เบล
เนาะหน้าแทงเนาะ
ไอเบล ไอเบล
ดูดิ ไอเบลโหลตัวหายเบลดีกว่า
นี่คือรถซี่คันใหม่ที่มาแรงนะตอนนี้ปะเนี่ย
ว่าไง
สวัสดีครับ
อ่าสมน้ำหน้าเลยนะนี่สวัสดีพี่ลุงเฉินก่อน
สวัสดีครับนะ
ดี
อ้าวใครลุงมึงเนี่ย
อันนี้ลูกของ ยูนะ
ลูกอ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ลูกยูนะ
ลูกอยู่นะ
<laughs> ใช่โฟโต้
บอกพี่เฉินเลยต่อสู้
ไอ้นะ ไม่เอางี้เหรอไอ้ก๊อตเอาจีบิทให้น้องกระป๋อง
ชอบสีเขียวหรือว่าสีเขียวหนู
วีไปเลยแหละกูโนสนโนแคร์ด้วย
นี่ไอเฉินกูเป็นอะไรให้เฉิน กูอะเสมอต้นเสมอปลายน้อง
พี่เห็นแห้งหัวล้ออะ แป๊บนึงเดี๋ยวรอของก่อนรถพี่บิลเลียไปนี่
ไอช่วงนี้กูแบบเกิดปัญหาขึ้นว่ะไอเฉิน แต่โฟโต้จะรับหนูจะรับได้ไหมถ้าเกิดว่าหนูอยู่ตรงนี้ โอ้
นี่มัน
เอากูต่อย
ไหนโฟโต้ลองดูซิ ว่าจีบิดมันเป็นไง
เอากูต่อยอ่ะ ได้กูลุกขึ้นไปได้กูต่อยอ่ะ
เพราะว่ามา ไม่นานไม่นาน
ใช่มันบึ้นมันบึ้น รถอยู่ไหน
ไหนลองพูดครับ
พี่บิลลี่เอาไปอ่ะ
มีเบอร์พี่เฉินปะเอ้ยมีเบอร์พี่ นี่ปะ ดูไว้อ่ะ
ไม่มีนู่นไงขอเห็นได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องมันผมมีอยู่มั้ง พี่หลงอะ หลงดูไว้คนดูมีเบอร์ปะวะ
ทั้งไอ้เฉินไอ้ดำเลยแม่งบ้ากามแล้วก็มาด่ากู
ฮัลโหลครับเฮียผมรอเฮีย30 นาทีแล้วฮะอยู่ไหนครับเฮียยืนรออยู่ที่แลนด์นะเฮีย
เนี่ยอยู่เนี่ยพี่ไหนแลนด์
ผมอยู่แลนด์พี่
ข้างหลังข้างหลัง
เอ้า
หลงไอ้เฉินเอาอีกแล้วไอ้หลง
เฮ้ยให้รับเลยนะโม
รอพี่หลงเนี่ย
โอเคน่าจะหมดลิ้นแล้วแหละน่าจะหมดลิ้นแล้วมัน
เลขอะไรครับพี่
เลข941ครับ
ไหนโอโต้พูดใหม่สิ
เท่าไหร่เนี่ย
ให้หมดเลย ผมมีตั๋ว150,000ใบเหลือ5 ใบพี่ได้ไหม
มุกนี้ดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้
หมดลิ้นละ
สวัสดีครับ
หมดเลย
มันจะหมดลิ้นได้มันนี่มันน้ำดีก๊อตไปลอง
เลขอะไรนะพี่
พี่โพสอีกตัวต่อข้างหลังพวกเนี่ย
941
ซิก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 มีไข่มุกดำขายมั้งครับซิกซิก
นี่นั่นแหละ
เฮ้ยให้หลับเลยนะโม
ไม่มีเลยเหรอไอโบมี
ซื้อรถใหม่แล้วเหรอซื้อรถใหม่แล้วเหรอ
คือแล้วไปลองขับแต่ยังไม่ได้
กูไปลองแล้วโคตรเร็วเลยเฮียไอ้ก๊อตเอามาให้กูขับวิ่ง270
โกงอ่ะพี่โกงไม่ nerf หรอกพี่พี่หลงครับโกงมากอ่ะ
nerf แล้ว nerf แล้ว nerf หลายอย่าง
โอ้ยขนาด nerf ไหน
พี่ว่าเผื่อแม่งเร็วกว่า C8 นั่นน่ะเป็น
ใช่ครับเร็วมีคนเอาไปลองแล้วครับ
ไม่ได้เร็วกว่า C8 แต่คือมันเลี้ยวเข้าโค้งได้แรงกว่า C8 เพราะว่ารถมันเกาะ
แต่รถคันเนี้ย
ไม่เร็วกว่า C8 เหรอ C8 ก็วิ่ง220เองนะ
แต่รถคันเนี้ย nerf แบบมากเลยครับผมว่าจะขายแล้วเนี่ย
คันไหน
คันหลังผมเนี่ยครับ
แวกเนอร์
แวกเนอร์ nerf มากเลยครับ
ไม่แรงเหรอ
มันไต่ไม่ได้มันไต่ไม่ได้แล้วก็บวกแบบ มันเอา C8 ดีกว่าครับ
แต่ส่งไม่โคตร vision เลยนะขอลองได้ป่ะตอนพี่ขอลองเลยนะ
ได้ครับพี่
พี่ว่ามึงไม่ต้องเอารถประมูลแล้ว
แรงพี่แรงแรงแรงอยู่ครับได้อยู่พี่
มึงไม่ต้องเอารถประมูลแล้วไอ้ต๊อดเชื่อกูมึงเอา
พี่ขึ้นมา
เราบิลลี่อะครับนะ
บิลลี่แม่งหายไปแล้ว
แรงครับพี่แรงมากเลยทางตรงอ่ะ
ไอ้หลง
นัด2 10,000ครับ
คุณลุงบิลลี่ไปลองรถกับพี่อาจูครับ
ทำไมกูไม่ค่อยได้ยินเสียงใครเลยว่าหูกูตึงปะวะ
นัด2 10,000
น้าได้ยินไหมครับ
เอาไปลอง
เอา
เลท 0.9 ถูกไหม
ครับพี่
พี่สกอตอุ้มหน่อย
รายการสูบ EP 1
เอาขอใจถามได้ไหม
เนี่ยครับตีเรื่องอะไรเอ่ย
ใช่ครับ
ตีเรื่องอะไร
ยาพี่
ที่ตีเนี่ยใช้คำว่ามันเป็นการ
บอกก่อน
ชิมแล้วกันครับชิมเบาๆไม่ได้ชิมอะไรร้ายแรงขนาดนั้นหรอกครับ
หมดตัวนะพี่
มันก็มีสาเหตุแหละแต่ว่า
ไม่ต้องถือลำโพงมานะเพื่อนมีสองตัวแล้ว
ต้องบอกใช่ไหม
วิสเปอร์ครับ
เคยได้เคยเสียกับหนูด้วยเหรอ
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนออฟขอนะอย่านะอย่ายุ่งกับไอ้นั่นเด้อ
ใครอ่ะ
โฟโต้โฟโต้
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันปั่นครับผมไม่ปั่นหรอกปั่นครับ
แกล้งน้อง
เรื่องสูบยังอ่ะพี่ถามตรงๆโฟโต้โฟโต้
แม่ดำพี่มีตังค์ให้หนูหรือเปล่า
เห็นไหมน่ะ
หนูกระเป๋า414
เรียกไงนะ
น้องร้องไห้หรอก
หนูกระเป๋า
แกล้งน้องอ่ะ
โดนไปละ100,000
เยอะเกิน
เอาไปเถอะ
มาแม่งดีกว่า C8 ดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่บิลลี่ครับ
ขอลองได้ไหมพี่
เมื่อกี้หายไปไหนอ่ะ
อ๋อไอจุงพาเขาไปรถดิ
ลองได้ไหมพี่
จุงพาน้องไปเอารถดิตรงนั้นอ่ะ
พี่ผมลองได้ไหมพี่
โอเคพี่
ทำน้าเลยครับรถนะ
รถนะครับขอลองหน่อยนะครับนะ
กูไม่เรื่องจะถาม
ครับ
คือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งใช่ป่ะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะกูแบบ
สูบ
กู
สูบมานี่
อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องใช่ป่ะไอ้เฉินกูอยากเป็นสภาที่ดีอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าสมมติกูยกพวกไปปิดงัดร้านเลยอ่ะ มึงว่ากูจะเป็นสภาที่ดีหรือเปล่า
คนกลุ่มแน่ ไปลองยัง
ลองไปแล้วมันเหินแล้วมันทรงตัวกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ นี่ลองไข่ไต่เขาดูลองเหินดู
ได้
มันจะไม่ล้มอ่ะ มันจะตั้งกลับเหมือนเดิมอ่ะ
ไหน
มันจะไม่คว่ำ
ไหนมาทำดิ มาเนี่ย
อีเนว ทำเพื่ออะไรถามจริงเหอะทำเพื่ออะไร เนี่ย
เอาแย่ไหมนั่นเลยเหรอ แย่ไม่ได้เลยเหรอ
อย่างเยอะนะ
อะไรนะ
อย่างเยอะนะ
ก็ได้มาจาก
ไม่มีตังค์นะทำไมมัน
ก็ได้มาจากโชโต้เงี้ย รายการสูบ EP 1ทำไมชอบสูบอ่ะถามหน่อย
ได้ตังค์จากไอ้เขือเท่าไหร่ถาม
พี่จะกินเหล้าพวกผมไม่ว่าแต่ขอแค่ผึ่งตีสองได้ไหมครับอย่าโกหกกันเลย
โอ้พี่ไม่กินครับพี่ไม่กินพี่ไม่กินครับน้องพี่ไม่กิน กินพี่ก็บอกว่ากินเนี่ยพี่เมื่อกี้ก็พี่ก็บอกแล้วเออพี่ไป ดอกไม้ใครให้เหรอ
ดอกไม้เหรอ
ใช่
มันให้เยอะแยะ
ถ้าพี่ให้จะเก็บไว้ให้เก็บไว้ปะ
โดนโจรปล้น
ถ้าพี่ให้จะเก็บไว้ปะ พี่ถาม แล้วจะโตตอนไหนอะพี่รอ
จะโตก็ต่อเมื่อได้ตังค์มากพอ
โอ้โหมึงกะสูบเต็มอุ่มเลยนี่หว่า เนี่ย ตอนมายังไงขากลับแม่งกูปล่อยโสแม่งนี่เลย แล้วมึงดูนายจะตกใจไหม น่ารักน่ารักอยู่โฟโต้แต่มัน
แล้วนี่ไงนี่ไงขับให้บิลลี่นั่งสิ
แรงมากครับ
คันนี้ดีเหมาะกับมึง
คันไหนครับ
ซ่อมกันเหรอ
อันนี้เหมาะกับมึง
แรงจนชนคนตายเลยเหรอ
แรงจนตายเลยเหรอ
ไม่ครับ เขาอยู่ข้าวเขาไม่มีข้าวอยู่ดีตกรถ
ฆ่าน้องแฟนเก่าสกอตงั้นเหรอ
ไม่ได้ฆ่าครับพี่เขาไม่ได้ทานอาหารครับ ได้มาถามว่ามีอาหารให้น้องไหมครับ
อะไรครับนี่ นะ
ซื้อเอาโจ๊กเอาโจ๊กแล้วกันเนาะโฟโต้เนาะ
ฮัลโหลลุง
กระเป๋ามาโต้
มันไม่ยอมรับสายนะมันตายแล้วมั้งหัวหน้าแก๊งแคมรอนน่ะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เนี่ยมาคุยกับสภาเลยไม่ได้นะลุง
ขอซื้อดอกกุหลาบอันหนึ่งดิ
ไม่ให้
ซื้อต่อ
ไม่มีหรอก
ซื้อหัวใจด้วย
มาเคกันดิเดี๋ยวมา
ได้พี่
เกมแคมรอนไม่รับสายเลยอ่ะ
เอ้ยเออเฉิน
แทงหนูอ่ะ
อ้าวตอน
อะไร
น้องทำไม
เขาไม่ได้กินข้าวครับ
เขาแทงหนูให้หนูไปบอกเขาเขาก็จะบ้งด้วย
โทรฟ้อง
อ่ะแล้วแต่ก็ไม่ต้องเอาตังค์แค่นั้นเอง
ไอ้ก็ว่าก่อนเฉินว่าถ้าเกิดว่ามึงว่างอ่ะ
ไม่ลุงก็ขึ้นไปก่อนแล้ว
กูมีเรื่อง
แม่แม่ครับตอสแทงเด็กครับ แม่
ลุงก็หายูนิฟอร์ม
แม่จัดการหน่อยครับ แม่จัดการหน่อยครับ แม่จัดการหน่อย ลูกแม่แทงเด็กตาย
กูไปดีกว่า
แกล้งเด็ก
ปะนี่
ลูกแม่แกล้งเด็ก
ก็ไม่อะลุงต้องไปเทียบเสี่ยวอีก
ทำหนีไปไหน
ขึ้นมา จบแค่วัน
ไปแกล้งน้อง